เฮี้ยงไก่ย่างลาบเป็ดหอยทับท่านนะคะ ที่ประโคนชัยนะคะ จะพาดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เรามากินข้าว แวะรถและแวะนะคะ พักรถ พักรถพักคนค่ะ ลูกค้ามาหาเหมือนเทวดามาโปรดนะจ๊ะ ที่นี่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พระพิฆเนศ แล้วก็ปู่ แล้วก็พญานาคนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยพาย่างเบิ่งเนาะ ห้องน้ำสะอาดสะอาด แม่น้อยไปมาแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ มึงกินลาบกูให้ลาบนะจ๊ะ ปู่ก็จะให้ลาบนะคะ วันนี้เรามากินลาบเป็ดค่ะ เขากินลาบเป็ดเนาะ มึงกินลาบกูก็ให้ลาบนะคะ นี่ก็เป็นพญานาคเนาะคะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งด้านนี้ว่าเฮาสั่งอีหยังแน่ พาไปเจอเจ๊เอื้อยกันนะคะ ใครเข้ามาฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเจ๊เอื้อยนะ แม่น้อยเป็นคนไลฟ์ให้เรา มาแล้วจ้า ออนสดจ้า
ต้มเป็ดจ้า
อ้าว แล้วมีอะไรบ้างคะ หมากลิ้นฟ้านะจ๊ะ
ลิ้นฟ้า เพกา มาแล้วจ้า เพกา สดๆ มีลาบเลือดบ่เนาะ
มีต้มเป็ดจ้ะ
จะให้ดูความอร่อย ดอกอัญชันกินกับลาบเป็ด
แล้วก็ไอ้ผักหยังก่อน
เพกา ดู
หมดจอมาเลยจ้า
ได้เป็ดภาพดีมากเลย
ธนงศักดิ์ รุ่งไทย สวัสดีค่ะแม่ เขาทักทายมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ต้มเป็ดนะคะ มีเลือด
ต้มเป็ดที่ประโคนชัย
มีทอดเนื้อนำจ้าพี่น้อง อยากกะจกเอาเด้อจ้า จกมาเด้อเด้อจ้า จกมือ
มา ลินป้าเอามาเองเลยเนี่ย อะไรนะ มาหมอปลาดุกอะไรเนี่ย
เหงือกปลาหมอ เหงือกปลาดุก สักอย่างนี่แหละ แต่แซ่บๆ เด้ เหงือกปลาดุกนะ หอมดี
เอาตักเอาเลือดเป็ดออกก่อน เพราะมันบีบมะนาวมันจะไม่เปรี้ยวเนาะ
หิวกะมาล้วงมาจกได้นะจ๊ะ นี่
อร่อยด้วยกัน ร้านก็สวยๆ สะอาดด้วย ไม่ผิดหวัง
ถ้าไปดูตรงปู่มาแล้วจ้า ข้าวเหนียวนะจ๊ะ
เราก็ให้ชามเรามากี่ใบ
สามไง
แล้วมะนาวก็ให้ แล้วแม่ขออีกไหม บีบเลย บีบเลย มันจะเค็มไปหน่อย
อุ้ย 13 ท่านนะคะ ขอบคุณ 13 คนที่เข้ามานะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ กลางวัน
และงานแน่เขามีลาบเป็ดนะจ้า
มีลาบเป็ดค่ะ ลาบเป็ดแบบอีสาน แล้วก็เนื้อทอด
ต้มเป็ด
เมื่อกี้เราสั่งอะไรอีก เราสั่งแค่นี้
ไส้เป็ดทอด
เรากะว่าจะกินรองท้อง แล้วจะเข้าโคราชไปกินขนมจีนปลาโดก
26 คนแล้วนะคะ
ขอบคุณ 26 ท่านนะคะ
ทักทายเข้ามาได้นะคะ ว่ารสชาติแซ่บไม่แซ่บ เดี๋ยวจะให้ชิมให้ดูนะคะ
ชิมตลอดเลย ดูดิ
นี่ 26 ท่าน ทักทายได้เด้อจ้ะ แซ่บบ่เจ๊
ข้าวเหนียวบายตาเนิบ ที่นี่ก็ยังจะเป็นถิ่นที่ภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาเขมรอยู่เนาะ
ทักทายเข้ามานะคะ 26 ท่านนะคะ
กินข้าวเหนียวไม่เลียมือไม่อร่อยนะ
อันนี้ผักที่เจ๊เอื้อยว่าอย่างนะ ลูกๆ ปลาซ่อนปลาคออย่างนี้แหละ อะไรวะ
เรานึกว่าไม้ประดับ ที่บ้านเรามี
ไอ้ดอกอัญชันกินกับลาบเป็ดด้วยจ้า
อัญชันเนาะ
อยากกินด้วยไหมคะ รสชาติก็จะอร่อยนะคะ เพราะเป็นอาหารพื้นบ้าน รสชาติบ้านๆ เฮานี่แหละจ้า
ที่นี่ใส่ใบมะกรูดเยอะเลย
อยากบ่คะ ธนงศักดิ์ รุ่งไทย มีกดไลค์ด้วยนะ
อยู่กับแม่ใหญ่น้อยนะเนี่ย
ฝากแชร์ด้วยนะคะ นี่ผู้อยู่เบื้องหลัง หัวเป็นกระเซิงค่ะ
อ่ะ นั่ง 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 อันนี้ของน้อง เอ๊ะ หน่อยก็จะเอาเปรี้ยวๆ เหรอวะ เอาเปรี้ยวๆ เอาน้ำแม่ไป
มาเด้อ เป็ดโทม ฮู้จักบ่เป็ดโทม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บรรยากาศดีๆ พุ้นน่ะ
ตื่นแล้วบ่พลอง
เป็นครั้งแรกของเจ๊เอื้อยได้นี่ ไลฟ์สดนี่ ผู้ใดตื่นบ่ทันนี่ พลาดได้นี่ พลาดได้
ลูกแม่ไลฟ์สด อันพลาดบ่ว่าดอกหมากลิ้นฟ้าอ่อนๆ เนี่ย
เอามาจากสวน เขาซื้อมาแต่
เอามาจากสวนเมิดเนี่ย ใบมะกรูดก็มีอยู่แต่ว่า เออ ใบ เขาเรียกอะไร ใบอะไร
นี่สิซิม
ใบมะตูม
เดี๋ยวเอาไม่ถึง
เออ พอดีเก็บของไว้ในรถ
ของเราเยอะไง
จะเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาลงใต้กัน ไปกรุงเทพจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
กี่นาทีแล้วล่ะ
5-6 นาทีค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มา
ไส้เป็ด ไส้เป็ดจ้า
ไส้เป็ดทอดสวยมาก กระจกละเด้อ มือจับละ
เลือดเป็ดกะแซ่บแซ่บด้วยจ้า
หนุ่มบาส บ่าวตัง บ่าวตัง
ไม่ใช่ภาพนิ่งจ้ะ มายกโป้ทำไมคะ
ดูบรรยากาศที่ร้านสวยๆ ไปเบิ่งอันไก่ย่างห้วยทับทันเนี่ยนะ
ไก่ย่างกับน้ำผึ้งด้วยค่ะ ของฝาก มีไก่ย่างห้วยทับทันของศรีสะเกษ กล้วยย่างห้วยทับทันของศรีสะเกษด้วยจ้ะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเกสรดอกไม้ป่า อันนี้ขวดเท่าไหร่จ้ะน้ำผึ้ง อ๋อ เป็นผึ้งเลี้ยงนะคะ 250 ลิตรหนึ่ง ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เป็นน้ำผึ้งป่า นี่เมนู อยากกินด้วยไหม อยากกินก็มุดจอมานะคะ นู่น บรรยากาศดีๆ มันเป็นทางผ่านพี่น้อง ตรงกันข้ามมันสิเป็นตาชั่งที่ชั่งรถบรรทุกอะค่ะ แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมัน มันเลยเหมาะ สถานที่เหมาะมาก มีที่ล้างมือให้ด้วยนะ เอากินอีกหนึ่งคำค่ะ
มันทำอะไรดี ไส้เป็ดดีกว่าเนาะ
ไส้เป็ด อร่อยไหม ชิมซิ
ไส้เป็ดก็ทอดกรอบกรอบ
ค่อยแซ่บเลือดเป็ดพี่น้อง เบิ่งฟังเสียงกรอบเนี่ยพี่น้อง
นะ เอาอีกทีไหม
โอเคค่ะ
เจอกันกรุงเทพครับ
เจอกันที่กรุงเทพนะจ๊ะ บ่าวบาส